เขาบอกว่ารถผมเนี่ยอะไหล่จีนผมผมก็เข้าร้านปุ๊บ
<laughs>
พี่รถนี้อะไหล่จีนทั้งนั้นเลยผมก็ครับผม
เป็นพี่นะหน้าขึ้นคงจะแดงเลือดเลยอะ
โอ้ยผมโกรธด้วยวันนั้นผมโกรธผมโกรธมากด้วย
คนนี้เขาเป็นช่างจริงเหรอ
สวัสดีครับ ผม เอสโมโต ไทยแลนด์
<laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> สวัสดีครับ เอสโมโต Thailand ครับ วันนี้ผมพามาดูรถมัธยมดันโล สวัสดีครับ เอสโมโต Thailand แอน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  แอน แอน
สวัสดีครับผมชื่อแบงค์ครับขับ เค อาร์ คันนี้อยู่ครับ ผมไปเจอช่างคนหนึ่งแถวๆข้างบนนู้นแหละแถวชุมพรหลังสวนนู้น เขาบอกรถผมว่าอะไหล่จีนพี่ผมก็โอเคครับอะไหล่จีนนะผมโกรธมากครับโกรธสุดๆคนรักรถต้องเข้าใจครับถ้าใครบอกว่ารถคุณใส่อะไหล่จีนเนี่ยคุณต้องเข้าใจความรู้สึกผมเลยว่าเป็นยังไงนะเวลานั้นน่ะถึงจีนไม่จีนก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรอ่ะพี่มันคือเงินเราอ่ะมันคือความสุขของเราจะแท้จะเทียมจะอะไรก็แล้วแต่มันคือความสุขของเราที่เราได้สร้างรถคันนี้ขึ้นมาครับ
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าประวัติคันนี้เป็นมายังไงตั้งแต่ต้นคลิปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเพื่อไปหาเจ้าของคันนี้กันเลยครับ ผมอยู่ที่ร้านทุเรียน อาณาจักรทุเรียนหาดใหญ่ และเจ้าของก็อยู่กับพี่เอสแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่
น้องแบงค์ประวัติเป็นมานี่โหเจ็บปวดเจ็บปวดมาก อันนี้มันเป็นประวัติจริง ๆ ของคันนี้ใช่ไหม
ครับผม ประวัติเขายังมีอีกเมื่อก่อนอ่ะ สมัยพ่อเขาเป็นวัยรุ่นอ่ะ
ครับ
รถคันนี้ถูกทั้งวัยรุ่นอ่ะตี
ตีใคร
ทุบเลยทุบรถหาเจ้าของรถไม่เจอทุบรถคันนี้เละหมดเลย แล้วก็โยนลงน้ำ
คันนี้นะ
ครับผมโยนลงไปในน้ำเลยสระน้ำอ่าเพื่อนพ่อ
ตอนนั้นพ่อขับ ใครขับ เพื่อนพ่อขับ
ครับผมพอไปเสร็จก็ไปพากันยกจากน้ำขึ้นมาอีก ทุบแบบสภาพแบบไม่มีชิ้นดีเลยพี่
สภาพตอนนั้นเป็นยังไง โอ้โห
ไฟเบอร์นี่ไม่ต้องถามครับแตกหมดครับ
ไอเรื่องอะไรเราคงไม่ต้องสืบเนาะ
ครับผม
แต่คือโดนสองโดนบูลลี่
ครับผม
บูลลี่คนนี้เขาเป็นช่างจริงเหรอ
ผมก็ไม่รู้เขาเป็นช่างไหมนะพี่ ผมให้เขาไปตั้งเบรกหลังเขาตั้งเขาตั้งเบรกหลังจริงพี่แต่ครับแต่เขาลืมขันล้อให้ผมผมขี่ออกไฟแดงเบรกปุ๊บล้ออยู่ไหมโอ๊ต
ตั้งเบรกหลัง ตัวนี้นะ แล้วเขามาบอกว่าอะไร
เขาบอกอ๋อเฮ้ยขันแล้วนะพี่ ผมว่าโอ้ถ้าขันแล้วล้อคงไม่ส่ายขนาดนี้หรอก
อ๋อแล้วเขามาโทษว่าเป็นอะไรจีนหรือเปล่า
เขาบอกว่ารถผมเนี่ยอะไหล่จีนผมผมก็เข้าร้านปุ๊บ
<laughs>
พี่รถนี้อะไหล่จีนทั้งนั้นเลยผมก็ครับผม
เป็นพี่นะหน้าขึ้นคงจะแดงเลือดเลยอะ
โอ้ยผมโกรธด้วยวันนั้นผมโกรธผมโกรธมากด้วย
แต่จริงๆถ้าเป็นคนนอกที่ไม่ที่ไม่รู้เรื่องรถอะพี่ก็คิดว่ามันก็คงเป็นปกติถ้าเขาจะมองแบบเอ้ยอันนี้แท้หรือไม่แท้แต่ถ้าวงการช่างพี่ว่ามันมองออก
ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เขาเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าช่างฝึกหัดหรือว่าช่าง
มีอายุยังครับ
ที่เป็นงาน ยังวัยรุ่นอยู่ครับพี่
อ๋ออ๋อน่า
เป็นเด็กวัยรุ่นนะพี่
<laughs> น่าจะเพิ่งเข้าวงการ
ครับเพิ่งเข้าวงการ
<laughs> คำว่าสุดตารางนี่ก็ดูยากเหมือนกันนะทุกวันนี้ทรงมันเป็นทรงสมัยก่อนเลยอันนี้ประกวดก็ได้
ครับผม
ทุกวันนี้ถ้าเป็นตัว เค อาร์ นะแบงค์นะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะย่น ย่อ กระดาน พร้อมนอน
ใช่
อ่าตอนนี้ไม่
ครับ
อันนี้คือทรงของแบงค์เลย
ครับ
ทุเรียนซิ่งครับท่านผู้ชมมาดูคันนี้กันเลยสุดไม่สุดยังไงแต่ผมบอกว่าสุดเบอร์อีกคันหนึ่ง
ครับ
พามาดูตรงนี้หน่อยสิแค่ตรงนี้ก็สุดมากแล้วมั้งเนี่ย คันนี้ผ่านสำนักไหนมาที่ทำอยู่ตรงเนี้ย
ส่วนใหญ่จะสั่งอะไหล่แล้วก็มาประกอบกันเองครับ
แบงค์เป็นช่าง
ผมไม่ได้ช่างครับ
แต่ว่าทำได้
อ่าหัวหน้ากลุ่มพิเชษเนี่ยหัวหน้ากลุ่มสองทีเบตงเนี่ยแหละเขาเป็นคนจัดการให้
สองทีอ๋อเราอยู่ในกลุ่มสองทีเบตง
เราอยู่ในกลุ่มสองทีเบตงครับ
ครับผมอยู่ไกลนะ
ครับผม
<laughs> เอามาดูหน่อยเห็นบอกว่านี่ประกับแท้ด้วยราคานี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะแบงค์
ครับผม
เท่าไหร่ครับตัวนี้
หมื่นต้นๆนี่แหละครับพี่
หมื่นต้นๆอันนี้ของตัวพัน
ครับผม
ใช้ได้หมดไหม
ใช้ได้หมดครับ
อะไรที่ใช้ไม่ได้
ตอนนี้ก็มีไฟเลี้ยวนี่แหละ
กับใช้เมียไม่ได้
<laughs>
<laughs> หยอกหยอกหยอกต่อไปตัวนี้ก็เป็นแบมโบ้นะครับก็เป็นงานแท้เหมือนกันไม่ไม่ต้องพูดถึงราคานะครับแผงคอนี้เดิม
เดิมครับ
ฝั่งนี้กระปุก
เป็นตัวธรรมดาเพราะของเดิมผมใส่ขับขับอยู่ไม่รู้วันนั้นหลุดได้ไงปลิวไปกับลม
อ่า
ก็เลยซื้อตัวธรรมดามาใส่
แล้วก็ฝั่งนี้เป็นแบมโบ้เหมือนกัน
ครับ แผงแผงกอข้างในเนี่ยแผงคอข้างในเนี่ยลงกลึงที่บ้านเขา กลึงให้หมดเลยนะเขาทำครับผมเขาทำเขาขึ้นรูปให้หมดเลย
มิเนียมเหรอฮะ เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นไหมนี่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 ครับแผงคอมิเนียมนี่ทำที่ไหนครับเจ๊แบงค์
ลงกลึงบ้านๆครับ
บ้านๆคือ
ก็
ไม่มีชื่อเสียงอะไรเลย
ครับผมก็เป็นคนในกลุ่มเหมือนกันนี่แหละ
โอ้แต่งานดีนะ
ครับผม
เท่าไหร่ครับเจ๊แบงค์อันนี้จำได้ไหม
ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกันครับ
จ่ายอย่างเดียว
จ่ายอย่างเดียวครับจ่ายอย่างเดียว
<laughs> แกนโช้คเป็นสีทองนะครับท่านผู้ชมมาดูข้างหน้าชิวหน้าครับท่านผู้ชม ตัวนี้เป็นกลุ่มของน้องแบงค์นะครับ ทู ที เบตง สี่หนึ่งศูนย์ สายยาว
ครับผม
สี่หนึ่งศูนย์ คือชื่อถนน
ชื่อถนนครับ
อ้าวมาเสี่ยแบงค์มาทางนี้หน่อยครับบอกท่านผู้ชมไปหน่อยฝั่งนี้มีอะไรบ้างชุดหน้าเลยโอ้โหแม่สุดที่หายเลย
ทานตะวันนะผม
ครับผม
แมมโบ้ไม่เท่าไหร่ครับ
ไม่เท่าไหร่ของเสี่ยแบงค์คืออะไร
แมมโบ้ไม่เท่าไหร่ครับก็ประมาณสามสี่หมื่นครับ
สามสี่หมื่นตัวนี้นะโบตัวนี้นะครับนี่ขายึดเป็นมีเนียม
ครับผม อ่าลงกลึงเหมือนกันครับ
บ้านๆจานอ๋อให้ดูโลโก้ไม่พูดด้วยแบมโบ
<laughs>
มีอนุมัติ
ครับผม
เท่าไหร่ครับแบงค์
ราคาผมจำไม่ได้รถคันนี้ผมแต่งมาประมาณปีกว่าๆแล้ว
สุดๆจริงๆครับแล้วก็ขอบล้อเป็น ดี ไอ ดี นะครับ
ครับผม
ดี ไอ ดี
นี่นี่นี่
นี่นี่ผมเป็นเหมือนช่างคนนั้นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
อันนี้ที่ใส่ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรนะครับ
<laughs>
ที่จริงอ่ะใส่แบมโบ้แต่ทีเนี้ยกระทุ้งแบมโบ้ตรงนี้มันแตกผมเลย
มันรั่ว
มันรั่วผมก็เลยเปลี่ยนใส่ของให้ช่างใส่ของธรรมดากลับมา
อืมเดี๋ยวเขายังไม่ใส่หรอก อี พี หน้าเดี๋ยวก็มา
ไม่เดี๋ยวเสร็จเสร็จเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไปใส่เลย
อ๋อ
เอามาโชว์ก่อนว่าทั้งรถมีอยู่จุดเดียวนี่แหละครับ
ที่ยังไม่สวย
ครับ
อ่ะต่อไปท่อเลยครับไทเทเนียมทั้งใบเลย
ครับผม
อันนี้ของ ดี บี เอส
ครับผม
แดงสายสี่
ครับ
เจอกับ S สายสี่เหมือนกัน <laughs> เป็นคนชอบสี่ครับ <laughs> เสี่ยแบงค์ชุดสีอะครับเป็นมายังไงถึงทำสีนี้ เดิมเขาใช่ไหม
รถ รถเดิมผมก็สีนี้ครับรถเดิมผมสีนี้
อืม ไปทำที่ร้านไหนครับสี
ช่างสีช่างสีนี้ทำช่างเอ็กครับช่างเอ็กสงขลา
เฮ้ยเป็นงานไม่ใช่สติกเกอร์เหรอเคลือบเหรอฮะ
อ่า
เคลือบ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่ได้เหมือนติดสติกเกอร์แล้วก็เคลือบอีกที
อ๋อเคลือบแก้วครับ
เคลือบแก้ว
เคลือบแก้วครับทำสีเสร็จเคลือบแก้วครับ
มอไซค์นะ
ครับ
โอ้โห
เคลือบหมดครับอันนู้เคลือบขี้โคลนอยู่ครับนุ
เคลือบ โอ้โห ต่อไปมีอะไรอีกครับ
นี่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 
อะไรโชว์อะไรอีก
เนี่ยใส่หัวเทียนนะพี่
เออ
เว็บปลาครับ
โคตรโหดอะ สุดว่ะเฮ้ยเอาต่อไปคาบูอะไรแบงค์
จบ เคเหลี่ยมครับผม
เคเลียมเครื่องได้ทำอะไรไหม
เครื่องไม่ได้ทำครับเครื่องเดิมๆเลยครับ
เดิมเดิมเดิมลงกลึง
ไม่กึ่งครับ
ไม่เอาเรื่องจริงจริงจังนะเนี่ย
เรื่องจริงครับผม
ทำไมไม่ทำเครื่องเลย
เราเป็นคนชอบรถเดิมๆอ่ะพี่
เสน่ห์มันอยู่ตรงนั้น
ขี่ ขี่เดิมๆก็อร่อยแล้วพี่
อ่า
ขี่เดิมๆก็ถนนบ้านเราก็ไม่มีให้ขับแล้วสองจังหวะเลย
คันนี้วิ่งเท่าไหร่
เคยวิ่งอยู่ก็ประมาณ ร้อยแปดร้อยเก้าประมาณเนี้ยแต่ก็อยู่หัวหัวขบวนตลอดนะ
มีคนยอมให้หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ผมเจอโค้งผมซัดร้อยสี่ครับ
โอ้โหใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นเย็น
<laughs>
แบงค์อายุเท่าไหร่เนี่ยทำไมฮอร์โมนพุ่งพล่านอย่างฮะ
ผมอายุยี่สิบสี่ครับผม
ยี่โอ้ไวเลย ไวเขาเลย
ไม่แต่รถคันนี้ผมใช้ตั้งแต่ผมเรียนอยู่ประมาณมห้ามหก
แต่ character น้องนะครับดูดู
มมห้า
character น้องแบงค์นะครับ character เขาเป็นประมาณ ถ้าเรามองเขาคือเด็กเรียนอะ
ผมเด็กเด็กเรียนครับเรียนเป็นต้นเป็นภูเขาเลยครับผม
คือ โอ้จริงเหรอ
ครับ
เด็กบุกเรียน
เด็กปลูกเรียนครับ
หลังห้องว่าเราเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
เด็กหลังห้องครับผม
อ่าเฟี้ยวจัดอะ ประมาณนั้นดูมา เกือบสุดท้ายแล้วฝั่งนี้ ฝาถังน้ำมันเป็น เค ที เอ็ม
ครับผม ไม่รู้ว่าจีนแดงก็เปล่าแล้ว
แน่ ต้องเรียกชุมพรมาแล้วนะฮะถ้างั้น ประมาณนี้ฝั่งนี้หมดยังครับช่างแบงค์
อ่าก็เหลือโช้คครับพี่
โช้ค
แบมโบ้หลัง
อ่ะเดี๋ยวค่อยดูฝั่งนู้นโช้คฝั่งนี้หมดแล้วสวิงอาร์มเดิมนะ
ครับผม
ทำสีก็มีไล่น็อตเลดทั้งคันฮะไม่ไม่ต้องสืบราคาหน้าหลังยางเท่าไหร่ครับเนี่ยสองร้อยสองห้าศูนย์ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
สองสองห้า มีแหละอ่าสองห้าศูนย์ครับใช่แหละครับท่านผู้ชมใช่แหละ ใช่แหละ และแล้วเราก็มาถึงฝั่งนี้ แม่งโคตรสุดอีกแล้วท่านผู้ชมเห็นอะไรทองทองไหม ทอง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 ไม่ใช่สไปซ์ที่จะต้องร้องนะพี่ไม่มีลุยวิตตองแต่พี่มีโชคสีทองนะได้ได้
ได้ครับได้ครับ
มาดูมาดู โอลินแท้ บางคนเขาเรียกเออร์ลินเนาะเออร์ลินบางคนเรียก
ครับ
โอลินเราเรียกตามไทยๆแล้วกัน อันนี้เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ว่า สี่หมื่นห้าพัน หรือ หกหมื่นห้าพัน นะครับโอลินตัวนี้
อ๋อจำไม่ได้อีกแล้ว
ครับจำไม่ได้ครับ
เชื่อไหมท่านผู้ชมใครที่ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะมาออกรายการพีเอสอะหรือแม้กระทั่งพีเอสเองเวลาแต่งรถอะจะไม่มานั่งจำราคาอะไรเลย
ไม่จำครับไม่จำเรามีความสุขกับมันก็พอแล้ว
เออเพราะถ้าจำปุ๊บ
เสียเงินเสียได้เสียหน้าไม่ได้ครับพี่
นานแต่เสียไปแล้วรอบนึงนะ
เสียไปแล้วรอบนึงครับ
<laughs> คุณเป็นใครครับคนนั้นเดี๋ยวผมไปหาถึงที่ได้ไหม
ไม่รู้ยังอยู่ที่ร้านเดิมอยู่หรือเปล่าครับ
<laughs> ต่อไป โอ้ sub tank อย่างดีเลยครับตัวนี้สั่งที่ไหนกรุงเทพหรือว่าหาดใหญ่อ๋อสเตอร์นี้เป็นของน้าดำฮะอร่อยไหมครับ
ตัวนี้สั่งกรุงเทพครับสั่งกรุงเทพครับ ครับผม
สีน้ำเงินอันนี้ไล่อยู่ที่เท่าไหร่ที่บอกว่าไล่เองหน้าสิบสี่แน่ๆ
อ๋อผมเน้นทุกอย่างก็คืออยู่ในวงแบบเดิมๆหมดไม่มีว่าไม่รถสเตอร์หน้ารถสเตอร์หลัง
อ๋อคือเดิมมาเลย
ครับ
ชอบวิ่งทางยาวหรือทางสั้นเอาความเป็นจริงแล้ว
เป็นจริงๆแล้วผมชอบขี่ทางโค้งมากกว่า
เขาก็ฉีกไปพอเราให้ choice มาคุณต้องเดินฝั่งนี้นะคุณแบงค์อ๋อไม่ครับผมจะเดินฝั่งนี้ครับ
ใช่ครับ
ผมถามว่าเขาชอบทางตรงหรือเออทางสั้นหรือทางยาวเขาบอกเขาชอบทางโค้ง
โค้งสั้นสั้นยาวผมได้หมดแล้วผม
จริงๆนะทางโค้งอ่ะแบงค์ต้องไปที่ภูทับเบิก
ผมไปมาหมดแล้วผมไปบ้านรักไทยมาแล้วนะแต่ไม่ได้ไปกับคันนี้นะ ผมไม่ได้คันนี้ไปผมเอาแอฟริกาทวินตัวพันร้อยไป
อุ้ยอันนั้นมันก็ใหญ่ไปอันนั้น balance เขาดีไง
ผม ผมซัดหูติดถนนเลยพี่
เขาว่าหูเลยเหรอ อาร์มอาร์มมีช็อตเด็ดบ้างไหมคนคนที่ถ่ายรูปอยู่ภูทับเบิกอ่ะ เจ้าอาร์มรักสะพงทีวี
ปีนี้ผมยังไม่ได้ขึ้นไปทีภูทับเบิกผมผมเพิ่งไปมาล่าสุดก็แค่บ้านรักไปบ้านรักไทย
บ้านรักไทยที่ภาคเหนือ
ไปปลายไปบ้านรักไทย
อ๋อ ต่อไปกันสะบัดเลยครับเออรินเหมือนกัน
ครับผม
ตัวนี้สุดตารางอีกไหม
สุดครับ
เมียบอกว่าเท่าไหร่
บอกเมียสี่พันห้าครับ
<laughs> บอกเมียสี่พันห้าแต่เมียอนุมัติเท่าไหร่นะ
เมียอนุมัติสี่หมื่นห้า
<laughs> อันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
เรื่องจริงครับเรื่องจริงครับ ผม
เมียรู้จริงๆไหมว่าราคาอะไรมันเท่าไหร่
อ๋อพี่เรียกมาถามเลยพี่เรียกมาถามเลย
เขารู้ไหม
เขาเป็นคนโอนตังทุกบาททุกสตางค์ของอะไรรถคันนี้ผมบอกให้
เป็นพี่พี่บอกว่าสี่พันห้า
ผมบอกสี่หมื่นห้า
<laughs> โอเคได้เฉย <laughs> มีอะไรอีกไหมครับเท่าที่มองนี่ก็ฝั่งนี้ก็หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำมีเนียมทั่วไปเนาะ
ครับผมครับ
หม้อน้ำมีเนียมทั่วไปเครื่องน้องแบงค์บอกว่าไม่แตะเลย
เครื่องเดิมๆครับ
รถคันนี้มาจากเบตงนะครับเก้าศูนย์หกศูนย์นะครับพลังปตท ของแท้
สปอนเซอร์ให้ผมด้วยนะครับเวลาผมออกทริปอะปตท
ฮะเหรอขอเชลได้ไหม <laughs> อันนี้ไล่น้ำมันอะไรครับได้กลิ่นเหมือนออกเทนเลย
อ่ะเก้าห้าครับผม
เก้าห้าเหรอ
ครับผม
แล้วออกเทนมาจากไหนหรือว่าทุเรียนมาเมื่อกี้ <laughs> ถ้าออกเทนเนี่ยระดับแบงก์ก็ขับได้
ผมดูแล้วว่ามันก็ความแรงอ่ะไม่เกี่ยวกันนะพี่เหมือนรถยนต์ใครอยู่หลังพวงมาลัยรถยนต์ใครอยู่หลังแฮนด์นะพี่ มอไซค์ใครอยู่หลังแฮนด์สุดเหมือนพี่
วิธีการคิดเขาแปลกมากนะผู้ชม แปลกๆด้วย
เขาสู้กันทางตรงผมสู้เขาทางโค้งอะทางตรงผมสู้เขาไม่ได้ทางโค้งผม
สมมติว่าวันหนึ่งไปแล้วไม่มีโค้ง
โอ้อยู่ข้างหลังก็ได้พี่
ยอมยอมยอมดู จี พี เอส ก่อนวันนี้ไปไหน
เดิน จี พี เอส ก่อน
มึงเสร็จกูแน่โค้งนี้อะไรเงี้ยเอาท่านผู้ชมประมาณนี้นี่คือรวมรวมๆของน้องแบงค์ครับดูรวมๆเลยฮะว่า เป็นยังไงคือสภาพภายนอกอะครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่รถสไตล์ที่แบบซิ่งจ๋า
ครับ
ลักษณะเหมือนในคล้ายรถทริปฮะรถทริปอย่าคิดเยอะ
นี่คือรถทิป
ใส่กระจกได้ไหม
ใส่กระจกได้ไหมตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
ไม่หล่อ ฟิลมันไม่ได้ใช่ไหม
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีขาจับกระจกพี่
อ๋อไม่ช่างแบงค์
อ๋อนี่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 
แบงค์ทำอะไรก็ได้ ทำได้หมดแต่มันไม่เฟี้ยวเนาะถ้าใส่กระจกมันจะเป็นยุคแบบ อายุสี่ห้าสิบขึ้นไปอะไรเงี้ยเนาะมันไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่
ครับผม ถ้าใส่กระจกผมว่าก็แหวกแนวดีนะ
ผม ผมก็แซวไปอย่างนั้นนะท่านผู้ชมอ่ะสุดท้ายแบงค์ฝากอะไรฝากร้านฝากนู่นฝากนี่หน่อยครับอ่ะก่อนที่จะไปฟังเสียงคันนี้ฟังเสียงได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวค่อยฟังเสียงฝากร้านก่อน
อ๋อฝากร้านก่อนอ๋อสวัสดีครับผมน้องแบงค์อาณาจักรทุเรียนบายเจ๊ขิมนะครับผมอยู่ที่หาดใหญ่ครับตรงข้ามศรีนครินทร์ครับราคากันเองครับไม่แพงอย่างที่คุณเห็นครับผมมีทั้งเมนูคาเฟ่มีทั้งทุเรียนสดเป็นลูกก็มีครับบริการแกะเนื้อให้ไม่ต้องกลัวว่าจะได้ทุเรียนอ่อนกลับบ้านครับผม
ขายอะไรมั่ง เนื้อล้วนตอนนี้กิโลละสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ครับผม
โอ้ราคาดีนะเนี่ย
ครับแล้วก็ทุเรียนลูกตอนนี้ก็ขายกิโลละหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับ
ครับผม
ขายเราอยู่ได้เขาอยู่ได้ก็โอเคแล้วครับ
มีเบอร์โทรติดต่อไหมครับเบอร์โทรติดต่อที่ร้านนะครับอาณาจักรทุเรียนบายเจ๊ขิมนะครับศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง ห้า หกครับ โอเคครับสุดท้ายแล้วก็คงจะต้องขอฟังเสียงคันนี้พอหอมปากหอมคอนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วก็ในเมือง
ครับผม
ขอนิดเดียวครับแบงค์
ได้ครับ
ฟังเสียงกันหน่อยคันนี้เป็นยังไง เขาบอกว่าอยู่หัวจริงหรือเปล่าไม่ใช่พระเจ้าแต่ก็อยู่หัวได้นะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ย ก็บอกว่านิดเดียว ก็นิดเดียว <laughs> เขาก็เบิ้ลซะ <laughs> เสียงหวานเจี๊ยบเลย โอเคแบงค์สุดท้ายแล้วฝาก Facebook หน่อยครับหรือ TikTok ช่องทางการติดต่อของ
Facebook ก็พี่แบงค์รักชาติครับผม
พี่แบงค์รักชาติ
ครับ เดี๋ยว ขึ้นไว้
ขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้
อ่าครับผม
มี TikTok ไหมครับ
TikTok ไม่มีครับผม
ไม่มีมีแค่ Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับใครอยากได้ทุเรียนเออพี่ถามหน่อยทุเรียนที่นี่มีส่งไหม
ครับผม
สมมุติว่ามีแบบรายย่อยอยากจะรับไปขายอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
มี มีครับมีครับติดต่อได้ครับ
ราคามิตร
ครับผม
มิจฉาชีพ
อ่ามิจฉาชีพก็ได้พี่
เอาอะไรนะไปเล่นมุกล่ะถ้าปล่อยไหลอย่างเงี้ยมันก็ไม่ฮาสิราคามิตรภาพนะครับหยอกล้อกันเล่นถ้าเกิดว่าใครอยากจะขายทุเรียนอยากจะนี้ก็สามารถติดต่อ
<laughs> ครับผม ติดต่อได้ครับ
แบงค์ได้ที่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง ห้า หก ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
แบงค์ขอบคุณมากสำหรับเวลาวันนี้ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเอสโมโตไทยแลนด์ครับอยู่กับแบงค์แล้วก็
ครับขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับ
เค อาร์ ที่โดน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม
นี่แล้วก็ เค อาร์ คันนี้ครับคนที่โดนบูลลี่ว่าอะไรจีนสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ